วิธีการนะครับในการรับชม 4,000 ชั่วโมงนะครับอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อสามารถเปิดสร้างรายได้ให้กับช่องของคุณได้นะครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับวิธีการที่จะมาเปิดเผยให้รู้ว่าสิ่งที่ผมมาแบ่งปันนี้มันสามารถใช้ในชีวิตจริงและก็ชีวิตประจำวันในช่องของคุณได้นะครับนั่นคือวิธีการเพียงแค่ การทำ YouTube เนี่ยมีความสม่ำเสมอนะครับแล้วก็กำหนดเวลาในการที่จะทำให้เราเองเนี่ย สามารถเปิดสร้างรายได้ให้เร็วที่สุดนะครับรวมถึงการสร้างรายได้ในการเริ่มต้นในการทำเงินจากบน YouTube นั่นเองนะครับ และการเข้าสู่วิดีโอครั้งนี้นะครับโปรดกะให้เราเนี่ยรับสมัครนะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้ล่างนี้เพื่อ Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปในวิดีโอถัดไปนะครับแล้วก็อย่าพลาดนะครับช่องทางในการติดต่อของผมนะครับก็คือช่องทาง ช่องคุณ CHAIY NAPHAT นะครับ Channel นะครับสิ่งที่ผมจะแบ่งปันใน YouTube นี้นะครับจะเป็นวิธีการควบคุมทั้งหมดนะครับ วิธีการควบคุมทั้งหมดในการที่จะทำให้ YouTube ของเราเนี่ยสามารถมียอด sub หรือว่า Follow เนี่ย 1,000 ชั่วโมงนะครับ หรือว่า 4,000 ชั่วโมงแล้วก็ 1,000 คนติดตามนั่นเองนะครับในช่องนี้ผมจะมีวิธีการที่เร็วที่สุดนะครับในการที่จะทำให้ช่องของคุณเนี่ยสามารถ มีการพัฒนานะครับแล้วก็อัตราในการที่จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับมีผู้ติดตาม 1,000 ชั่วโมงได้เร็ว 1,000 คนนะครับให้เร็วสุดนะครับถ้าวันนี้สมาชิกของเราเนี่ยนะครับมี 1,000 คนแล้วผมก็ดีใจด้วยนะครับแต่ถ้าวันนี้นะครับอยากจะมีเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับก็ติดตามในช่องของผมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าคนหนึ่งที่ยังเริ่มต้นในการทำธุรกิจอยู่นะครับในการตลาดใน Marketing YouTube เนี่ยนะครับที่ยังไม่มีคนติดตามนะครับหรือไม่ก็คนที่ ยังทำ YouTube แล้วก็ยอดซับยังไม่มีนะครับสามารถติดตามใน YouTube ผมได้นะครับก็วิดีโอนี้สามารถเหมาะสมกับผู้คนนะครับสำหรับคนที่ทำใหม่หรือว่าทำเก่านะครับ ก็วิธีการนี้นะครับจะมีคำตอบในทิ้งท้ายนะครับว่าท้ายที่สุดนะครับที่จะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยนะครับเป็นไปได้อย่างราบรื่นและสามารถติด SEO ใน Google บน YouTube ได้ รวมไปถึงไทม์ไลน์บน YouTube เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ จะมีทั้งหมดก็คือประมาณ 8 เคล็ดลับ เคล็ดลับที่ 1 ก็คือในการที่จะทำให้ปกย่อนะครับในการช่อง YouTube ทำให้ YouTube ของเราเนี่ยนะครับดูสวยสะดุดตานะครับดูเป็นมืออาชีพมือโปรเพิ่มขึ้นนะครับรวมไปถึงทำให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาดูในช่องของเราเนี่ยดึงดูดผู้คนนะครับน่าคลิกนะครับแล้วก็น่าดูสนใจในเรื่องของเนื้อหาความต้องการในการที่จะทำให้ ผู้คนเนี่ยนะครับหรือว่าผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูใน YouTube ของเราเนี่ยนะครับ คือจะมีจุด ความสนใจหรือว่าโดดเด่นในเรื่องของ เรื่องของรูปย่อนะครับ ก็คือรูปปกของเรานั่นแหละนะฮะถ้าวันนี้ความแตกต่างในรูปปกที่ชัดเจนนะครับ มันก็จะมีคนที่แบบติดตามเพิ่มขึ้น นะครับ ในช่องที่ผมแบ่งปันก็คือช่องคุณCHAIY NAPHAT นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์รวมไปถึงกดกระดิ่ง หรือไม่ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับ รวมไปถึงถ้ากดแชร์นะครับ ไปยัง Facebook หรือว่า Facebook หรือว่า Twitter ต่างๆ สามารถกดแชร์ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนที่ยังเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจจากบน YouTube หรือว่าสร้างแบรนด์ใน YouTube นั่นเองนะครับ เคล็ดลับที่ 2 ก็คือเนื้อหาของ YouTube นั่นแหละนะครับ ก็คือเคล็ดลับเนี่ยนะครับจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ผู้ชมเนี่ยน่าคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็ดูว่าเนื้อหาของเราเนี่ยเป็นเนื้อหาแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็ผมเลยนี่อยากจะแบ่งปันวิธีการที่จะทำให้เนื้อหาของเราเนี่ยนะครับมีความโดดเด่นและแตกต่างนั่นคือการที่เราเนี่ย ทำวิดีโอหนึ่งขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาผู้คนที่เจอปัญหา อย่างเช่นวันนี้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube เริ่มต้น ใครที่เข้ามาทำ YouTube เริ่มต้นแรกนะครับ ไม่รู้ว่าเทคนิคยังไงจะทำยังไง ไปเรียนมันก็แพงราคาก็แพง แต่ผมสามารถช่วยทำให้ผู้คนเนี่ยหรือว่าทุกคนที่มาดูวิดีโอของผมเนี่ยสามารถพิชิต Subscribe นะครับ 1,000 Subscribe คนแรกได้นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ติดตามวิดีโอผมนะครับ แล้วก็ตัวของเนื้อหาเนี่ยจะทำให้ มีความโดดเด่นก็คือต้องใส่ซับไตเติลลงไปนะครับ ซึ่งการใส่ซับไตเติลเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรที่ซับซ้อนและก็ยากอะไรมากมาย เพราะว่ามันจะทำให้คนเราเนี่ยมันจะมี2ประเภท ประเภทแรกคือ คนที่ ดูนะครับเป็นเสียง คนที่ดูแบบไม่มีเสียงนะครับ ก็คือชอบอ่านแบบซับไตเติลนั่นเอง จึงจะทำให้ เนื้อหาของเราเนี่ยมีความดึงดูดแล้วก็น่าสนใจเพิ่มขึ้น รวมไปถึง การจะทำให้ YouTube ของเราเนี่ยมาแนะนำในเรื่องของช่องของเราเนี่ยที่เรา ใส่ซับไตเติลลงไปเนี่ยไป โผล่อีกช่องหนึ่งหรือว่ามันโผล่ในช่องที่แนะนำค้นหาบน YouTube นั่นเองนะครับ ทีเนี้ยนะครับความยาวในเรื่องของ YouTube ก็คือมัน ค่อนข้างที่จะ fix นิดหน่อยนะว่า ให้จะทำยังไงให้ความยาวของ YouTube เนี่ย มันดูและสั้นและก็กระชับ ผมแนะนำนะครับ การทำคลิป YouTube ไม่เกินประมาณ 15 นาทีพอนะครับ มันจะทำให้ผู้คนเนี่ยดูวิดีโอของเราเนี่ยได้ยาวขึ้นแล้วก็กลับมาดูอีกที แต่ถ้าเกิดว่าเกิน 20 นาทีขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้การค้นหาของ YouTube หรือว่าผู้คนเนี่ยดูวิดีโอของเราจะไม่จบ แล้วมันจะทำให้ YouTube ของเราเนี่ยมีการมองเห็นที่ต่ำลง แล้วก็ YouTube จะปิดอัลกอริทึมของเราโดย อัตโนมัตินะครับ ทีนี้ข้อที่3เนี่ยจะเป็นการทำวิจัยเรื่องของคู่แข่ง ทีนี้ผมจะบอกว่าการทำวิจัยของเรื่องคู่แข่งคือยังไงบ้าง คือมีช่องหลายๆช่องครับที่เปิดขึ้นมานะครับ นับหมื่นนับแสนนับล้านช่องนะครับ ที่เปิดขึ้นมาทุกๆชั่วโมงทุกๆวินาทีนะครับ ในแพลตฟอร์มบน YouTube มันก็จะมีคนที่ดูครับ แล้วก็หรือว่าเนื้อที่ที่จะทำให้ YouTube ของเรานี่มีช่องว่างที่จะทำให้อัตราการเติบโตนะครับของ YouTube เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น อย่างแรกเลยครับ วันนี้ช่อง YouTube ที่มีการเติบโตเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ช่อง YouTube ที่ต้องทำแบบลอยๆครับแบบเล่นๆ นะครับ ผมแนะนำวิธีการที่จะทำให้ช่อง YouTube มันโตมันเพิ่มขึ้นนะครับ แนะนำเกี่ยวกับการช่วยหรือว่าแก้ไขปัญหาผู้คนมากมายที่เจอปัญหาเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube เกี่ยวกับการทำนั่นทำนี่นะครับใน โอกาสทางธุรกิจโอกาสในการทำธุรกิจของเขานะครับเพื่อทำให้เขามีวิธีการนะครับ และก็แนวทางในการแก้ไขปัญหา นะครับ แล้วก็เข้ามาดูวิดีโอของเราต่อซ้ำๆแล้วก็ได้ประโยชน์ แล้วก็นำวิดีโอของเราเนี่ยนะครับไปแชร์หรือนำวิดีโอของเรา แล้วก็เกี่ยวกับเทคนิคของเราเนี่ยไปทำให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะบอกต่ออีกอย่างหนึ่งคือวันนี้มันต้องใส่คำอะไรที่มันเป็นพิเศษกับเกี่ยวกับ YouTube เพราะ YouTube จะชอบเกี่ยวกับคำที่พิเศษ เช่น YouTube นะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับการทำ YouTube เราก็ต้องใส่คำ keyword ในการที่เราพูดออกไปเป็น YouTube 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 รวมไปถึงการใส่คำอธิบายนะครับ ที่ตอบโจทย์หรือว่าแตกต่างจากคนอื่นทั่วไปนะครับ แล้วก็ทำวิจัยตั้งแต่ 1 2 3 4 ทีนี้ขั้นตอนนี้มันจะเป็นขั้นตอนเกี่ยวกับการทำคลิป ที่ เป็นคู่แข่งทำแบบไหนนะครับเขาสร้าง keyword แบบไหน เราจะต้อง รัดกุม keyword นั้นยังไงให้เราเนี่ยสามารถ ข้ามผ่านตรงนั้นเป็นอันดับหนึ่งในการค้นหาบน YouTube ได้รวมไปถึง Google ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ คือ อย่างแรกเลยนะครับ ที่จะทำให้ช่องของเราโตเพิ่มขึ้นก็คือการทำคลิป เป็นกระแสโลกนะครับ หรือว่ากระแสปัจจุบัน นะครับ มีคลิปอะไรที่มันดังเด่น หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่มันดังมันเด่นนะทีนี้สามารถเอามาทำเป็น case study ในการทำช่อง YouTube ได้นั่นเองครับ มันจะทำให้คำค้นหาบน YouTube นะรวมไปถึง SEO เนี่ยมันจะติด Google ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วรวมไปถึงผู้คนมากมายที่เขาพูดถึงอะไรบางอย่างนะครับ เราก็ หยิบยกข้อมูลตรงนั้นเอามาใช้ในการทำช่อง YouTube นั่นเอง มันจะทำให้ YouTube ของเรานะครับมีคนติดตาม มีคน follow มีคน Subscribe เพิ่มขึ้นนะครับเคล็ดลับที่4ครับความสม่ำเสมอในการสร้างวิดีโอนะถ้าวันนี้เราเปิดช่องขึ้นมานะครับถ้าไม่มีความสม่ำเสมอไม่มีความอดทนในการสร้างช่องวิดีโอบน YouTube เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเองเนี่ย ไม่รู้ว่าเราจะ สร้างช่องไปด้วยอะไรนะทีเนี้ยนะครับความสม่ำเสมอในการดูแลนะครับแล้วก็คิดค้นวิธีการในการทำคอนเทนต์นะครับที่เพิ่มขึ้นรวมไปถึงอารมณ์นะครับที่เราจะต้องใส่เข้าไปในวิดีโอว่าเฮ้ย วิดีโอของเราเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับเราไม่มีเป้าหมายในการทำช่องนะครับมันก็จะทำให้เราไม่มีพลังในการที่จะทำให้ช่อง YouTube ของเราเติบโตนะครับเพราะว่าการทำ YouTube มันมีความสม่ำเสมอแล้วก็ต้องใช้เวลาและความอดทนในการที่จะทำให้ช่องของเราโตขึ้นรวมไปถึงเนื้อหานะครับที่เรานำเสนอออกไปนั่นเองนะครับมันจะทำให้ YouTube นะครับ ช่วยในการผลักดันนะครับช่องของเราเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ และ การลงคลิปทุกๆวันหรือว่าเป้าหมายทุกวันมันต้องมีนะครับ feedback ปักหมุดไว้นะครับวิธีการที่จะทำให้ YouTube ของเราเนี่ยมันมีอันดับช่องขึ้นนะ ทีเนี้ยนะครับถ้าเรามีเทคนิควิธีการหรือว่าฟังเทคนิควิธีการของผมเนี่ยรับรองครับเราสามารถเอาเทคนิควิธีการของผมเนี่ยที่ผมมาเปิดเผยความลับเนี่ย 1,000 subscribe นะครับถ้าทำสม่ำเสมอเนี่ยระยะเวลาไม่เกิน7เดือน8เดือนเนี่ยสามารถทำได้แน่นอนนะครับแล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าYouTube ของเราเนี่ยนะครับมันทำเกี่ยวกับอะไรนะครับกลุ่มเป้าหมายในการที่เราจะช่วยทำให้เขาเนี่ย มีโอกาสเติบโตไปพร้อมๆกันที่เราแบ่งปันข้อมูลตรงเนี้ยนะครับเราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยมาดูวิดีโอเรานั่นเองนะครับ เคล็ดลับที่5ครับ คือเคล็ดลับที่5เนี่ยมันก็จะเป็นรูปภาพแล้วก็เสียงนะครับ คือวันเนี้ยการที่เราทำให้คลิปของเราดูดีและสวยขึ้นมีคุณภาพขึ้นแต่ถ้าวันนี้คุณภาพเสียงไม่ดีนะครับขาดขาดหายมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถึงวันนี้ภาพมันดีก็จริงแต่ถ้า เสียงไม่ดีนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะฟังออกได้นะ ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยนะครับดึงดูดขึ้นแล้วก็ต้องทำวิดีโอที่ไม่ใช่แค่ว่าทำแล้วก็ลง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 อย่างเดียวไม่ได้ครับการที่จะมี feedback ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมีอัลกอริทึมใน YouTube เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเติบโตขึ้นมันต้องมีโปรแกรมที่จะทำให้ YouTube ของเราในการตัดต่อเนี่ยสำเร็จแล้วก็มีลูกเล่นอะไรที่ดูสนใจแล้วให้มันว้าวขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของความพิเศษอย่างหนึ่งคือเพื่อทำให้ดึงดูดความสนใจให้กับผู้คนแล้วก็สร้างความแตกต่างในวิดีโอของเรานั่นเองทำวิดีโอเนี่ยนะครับก็คือจะทำให้ลูกเล่นของเราเนี่ยนะครับดูมีว้าวมี ตัวหนังสือวิ่งขึ้นมานะครับผุดขึ้นมาอะไรเยอะแยะมากมาย เนาะอันนี้คือเคล็ดลับที่มันเป็นความแตกต่างแต่ถามว่าวันนี้ถ้าผมเป็นคนหนึ่งที่เคยทำ YouTube มาก่อนเนาะผมก็ย้ำอีกนิดนึงนะผมเป็นคนหนึ่งที่ทำ YouTube ผมใช้มือถือเครื่องเดียว มันก็สามารถถ่ายได้แล้วก็ลง มันก็ใช่ครับแต่ความลูกเล่นมันไม่เหมือนกับคอมแน่นอนหรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแน่นอนผมบอกไปเลยแค่โทรศัพท์มือถือมันก็ทำได้แค่ในระดับหนึ่งนะคือมันแค่ YouTube อัพ ถ่ายแล้วก็อัพลงแล้วก็เขียน ข้อความอะไรลงไปมันก็ไม่ทำให้ YouTube ของเราติดอันดับได้เพราะว่า YouTube สมัยนี้มี การแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะมากนะคือคนเราเนี่ยถ้าวันนี้เราไม่เจ๋งจริงแล้วเราไม่เก่งจริงๆเนี่ยนะครับในการที่จะทำให้ YouTube ของเราเติบโตได้ภายในระยะเวลาแค่3วันผมสามารถทำ YouTube เนี่ยประมาณ3วัน SEO Google ใน YouTube ได้ผมกล้าบอกได้ทันทีเลยนะครับรวมไปถึง Google หน้าแรกนะครับฟีดหน้าข่าว YouTube หน้าแรกผมใช้เวลาประมาณ3วันในการทำนะครับเพราะฉะนั้น ซึ่ง YouTube มันไม่ได้ยากอะไรถ้า คุณรู้ว่าคีย์ ในการทำ Word เนี่ยในการทำช่องเนี่ยทำยังไงให้มันติด Google ภายในระยะเวลาแค่สั้นๆอันเร็วที่สุดมันจะทำให้ YouTube ของเราเนี่ยนะครับเป็นที่รู้จักเป็นที่ เห็นคนใน YouTube มันจะทำให้ YouTube ของเรา มีผู้ติดตาม Follow ได้เร็วขึ้น นะอันนี้คือเคล็ดลับวิธีการที่ผม มาบอกนะครับแล้วก็6เนี่ยสร้างแบรนด์ในลายน้ำนะครับก็คือการสร้างแบรนด์ลายน้ำของ YouTube นั่นเองนะเอาล่ะครับคือ YouTube เนี่ยมันมีแบรนด์ของลายน้ำเราต้องคิดภาพไม่ออกแน่ๆเลยว่า แบรนด์ลายน้ำของ YouTube มันคืออะไรนะครับก็จะเป็นแบรนด์ YouTube ที่เป็นส่วนย่อนะครับข้างๆที่ มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ แบรนด์ลายน้ำนะครับมันจะเป็นช่องเล็กๆนะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ เป็นส่วนหนึ่งของ YouTube ให้ผู้ติดตามมากดติดตามนะครับวิธีการตั้งค่าแบรนด์ YouTube เนี่ย นะเดี๋ยวผมจะใส่คลิปนะครับใต้ข้างบนนี้นะครับใต้บนนี้นะครับมันจะเป็น ลิงก์ให้เดี๋ยวผมใส่ให้ก็แล้วกันนะครับมันจะเด้งออกมาตอนคลิปสุดท้ายหรือไม่มันสามารถทำให้ YouTube นะครับเป็นช่องตัววิ่งนะก็คือเป็นตัวรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยก็พลิกกระพริบขึ้นมาหรือว่าเป็นออกทั้งวิดีโอก็ได้นะครับแต่เคล็ดลับที่ดีที่สุดนะครับในการฝึกทำให้ YouTube ของเราเนี่ยมีผู้คนหรือว่าอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นมีคน subscribe เพิ่มขึ้นให้ทำแบรนด์ลายน้ำแบบออกตลอดนะครับ จนจบจะตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนจบวิดีโอนะมันสามารถทำให้ YouTube ของเรามีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นนะเกร็ดก็คือเคล็ดลับในการที่ทำเรื่อง YouTube เกี่ยวกับการเล่าเรื่องนะครับคือการเล่าเรื่องแบบไหนบ้างก็คือการตลาดแบบ YouTube ในการที่จะทำให้เริ่มต้น YouTube ของเรามีความฝันไม่ใช่ว่าเอาชีวิตไปฝากแค่ช่องเดียวก็คือหมายความว่า ช่องเดียวก็คือช่อง YouTube ของเรานะครับผมมีคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนผมรู้จักนะเขาทำ YouTube กับผมเขาทำ YouTube นะครับมานานแล้วนะประมาณ 7-8 ปีที่ผมเคยติดตามวันหนึ่งผมเข้าไปดูไม่มีครับ YouTube โดนปิดไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีช่องทางติดตามอย่างอื่นด้วยมีคนติดตามประมาณ 30,000 คนสุดท้ายมายอด follow 30,000 คนก็หายภายในพริบตาแค่แวบเดียวนะเพราะว่าช่องทางการติดตามแค่ YouTube แค่อย่างเดียวมันไม่พอครับ มันจะทำให้ YouTube มันจะทำให้ ฐานแฟนเพจ ฐานแฟน follow ของเราเนี่ยไปอยู่ช่องอย่างอื่นช่องนั้นช่องนี้ไปอยู่แพลตฟอร์มอย่างอื่นนะครับเพื่อป้องกันไว้ไม่ทำให้ YouTube ของเราเนี่ยปิดช่องไปแล้วไม่มีผู้ติดตามมันก็ต้องมานั่งสร้างใหม่ทีนะครับแล้วก็ลดในส่วนของการยอดเพิ่มในส่วนของการที่มียอดคนดูยอด sub นะครับแล้วก็รวมไปถึงการที่ ทำการตลาดทุกช่องทางเนี่ยเพื่อทำให้ยอด sub ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมียอดโอกาสในการ ทำให้ผู้คนเนี่ยมาติดตามของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ผ่านกฎ เกณฑ์ใน YouTube ของเราเนี่ย 4,000 ชั่วโมงได้เร็วขึ้นแล้วก็ 1,000 คนได้เร็วขึ้นนั่นเอง นะรวมไปถึงในการที่จะทำให้ ช่องของเราเนี่ยนะครับนำเสนอนะครับในโอกาสที่ ทำให้แฟนคลับของเราเนี่ยมีหลากหลายช่องทางในการติดตามเพื่อ ทำให้เขาเนี่ยรู้จักนะครับแล้วก็ไม่โดนปิดช่องนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นนะครับในการสร้างนะครับนำเสนอตัวเองเนี่ยนะครับควรมีวิธีการนะครับในการที่เรารับมือกับโอกาสในการปิดช่องนะครับไม่รู้ครับว่าการปิดช่อง YouTube ของเราเนี่ยจะโดนเมื่อไหร่ไม่รู้หรอกครับเพราะฉะนั้นนะครับในการทำช่อง YouTube สำหรับคนที่มีคนติดตามอยู่แล้วมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมแนะนำให้ไปเปิดเกี่ยวกับแพลตฟอร์มเป็น YouTube Twitter เป็นบล็อกเป็นอะไรทุกอย่างที่สามารถทำให้เขาไปอยู่ในแพลตฟอร์มที่เราต้องการได้ นะครับมันสามารถสะสมในเรื่องของแฟนเพจขึ้นมา ฐานผู้ติดตามขึ้นมานั่นเองนะ8เคล็ดลับที่8นะครับวิเคราะห์ในเรื่องของเนื้อหา ก็หมายความว่าวันนี้ถ้าผมเปิดช่องขึ้นมาเนี่ยผมต้องการที่จะทำให้ YouTube ของผมเนี่ยติดอันดับหนึ่ง นะครับไม่เป็น2ไม่เป็น3ไม่เป็น4เนี่ยผมต้องวิเคราะห์คู่แข่งของผมผมยกตัวอย่างว่าวันนี้ผม เปิดช่องเกี่ยวกับการ ขายอาหารคลีนนะครับหรือว่าสินค้าที่มันเป็นลดน้ำหนักผมก็จะต้องไปวิเคราะห์เกี่ยวกับ ช่องที่เขามีผู้ติดตามประมาณ 2-3 หมื่นว่า ผู้คนช่องนี้เขาทำเกี่ยวกับการทำอย่างไรให้เขามียอด follow ติดตามติดตามติดตามเพิ่มขึ้นยอด sub เพิ่มขึ้นทุกคืนทุกคืนทุกคืนทุกวัน นะทีนี้ผมก็จะต้องไปดูว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับเขาทำ รูปแบบวิดีโอแบบไหนนะครับข้อความแบบไหนโค้ดยังไงนะครับเขียนคอนเทนต์ยังไงนะอันนี้ผมก็จะต้องไปวิเคราะห์ละนะครับผมใช้เวลาประมาณ1วันในการวิเคราะห์ช่องนี้นะครับว่าจะทำยังไงให้เขาเนี่ย เป็นอันดับรองของเราของผมแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยมีอันดับ1ขึ้น ครับ คลิปวิดีโอนี้มันเป็นคลิปวิดีโอที่ผมมี วิวัฒนาการที่ผมสามารถช่วยทำให้ทุกคนที่มาดูวิดีโอผมเนี่ยสามารถทำให้วิดีโอเนี่ยนะครับติดอันดับได้นะครับถ้าดูวิดีโอของผมทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็นำไปใช้ดูเนาะก็คือการวิเคราะห์คู่แข่งว่า1คือเขาทำคอนเทนต์ยังไง2คือเขาใช้รูปภาพแบบไหน3คือเขาใช้พื้นหลังแบบไหน4คือเขาใช้ข้อมูลข้อความ คำแคปชั่นวิดีโอใต้วิดีโอเนี่ยเขาใช้ยังไงบ้างนะครับคือทุกอย่างคือองค์ประกอบทุกอย่างคือเราต้องวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับการที่จะทำให้ช่องของเราโตเพิ่มขึ้นนะครับเอาละครับนี่คือ8วิธีการในการที่จะทำให้เราเนี่ยมี โอกาสในการเติบโตของช่อง YouTube นะครับ 1,000 Subscribe นะครับแล้วก็เปิดสร้างรายได้ 4,000 ชั่วโมงนะครับทำให้ ช่องของเราเนี่ยเปิดสร้างรายได้ให้เร็วที่สุดนะอันนี้คือ8เคล็ดลับที่ผมมาแบ่งปันนะครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับมีความสม่ำเสมอแล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จในการที่จะทำ YouTube นะครับให้มียอด Follow เยอะๆและผู้ติดตามเยอะๆนะครับเพื่อจะทำให้เราเนี่ยเปิดสร้างรายได้ได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับที่สามารถทำช่อง YouTube ให้เติบโตขึ้นครับเอาละครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ผมจะช่วยตอบนะครับกดรูปหัวใจด้วยก็แล้วกันกดไลค์ด้วยก็แล้วกันนะผมมีวิธีการที่จะทำให้ ทุกคนที่มาดูวิดีโอผมสามารถเปิดสร้างรายได้ได้เร็วที่สุดนะครับ 1,000 Subscribe ผมมีเทคนิควิธีการนะครับ ฟรี training 10 โมงนะครับผ่านทางอีเมล inbox ให้นะอย่าลืมนะครับกรอกข้อมูลอีเมลเบอร์โทรนะครับหรือไม่เป็นอีเมลกับชื่อนะครับ คลิกลิงก์ใต้ล่างตรงนี้นะครับใต้ล่างวิดีโอนี้ผมมี training นะครับเวลา 10 โมงนะอย่าลืมนะครับกรอกข้อมูลเข้ามานะครับเดี๋ยวมาเรียนกันเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูว่าวิธีการเทคนิควิธีการต้องทำยังไงบ้างนะครับยังไงเจอกันใหม่ครับ
It's caught in the crossfire. It's caught in the